สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Big Map Review จะพาเพื่อนๆไปตะลุยเมืองเชียงคาน จังหวัดเลย เฮ้ เมืองพหุวัฒนธรรมที่เก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อย ปีครับ สองสายใยไทยลาว ริมฝั่งแม่น้ำโขง ตามมาโลดเด้อพี่น้อง <laughs> หากคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนในเชิงวัฒนธรรม และธรรมชาติที่สวยงาม เรียบง่าย ห่างไกลความวุ่นวายอยู่แล้วแล้วก็ลองตามพวกเรามาเลยครับ ดิโอลด์ เชียงคาน บูติค โฮเทล เฮือนแฮมแห่งตำนาน เมืองโบราณริมโขง ดิโอลด์ เชียงคาน โรงแรมบ้านเก่าร้อยปี เป็นโรงแรมสไตล์บูติกบรรยากาศคลาสสิกอย่างมีระดับครับ เปี่ยมไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย ในราคาที่มาพร้อมกับอาหารเช้า เซตน่ารักน่ารักสไตล์พื้นเมืองของที่นี่ ข้าวเปียกอร่อยอย่าบอกใครเลยคุณผู้ชม ห้องก็สะอาดครับ บรรยากาศหลักล้าน ชมวิวริมฝั่งน้ำโขง ยามเช้าก็สามารถใส่บาตรข้าวเหนียวหน้าโรงแรม ถ่ายภาพสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้อีกด้วยครับ
นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
มีที่จอดรถครบครัน มุมถ่ายรูปก็มากมายครับ นี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมีแผนท่องเที่ยวเมืองเชียงคานในวันหยุดยาวอยู่แล้วแล้วก็ The Old เชียงคาน Boutique Hotel ชื่อนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บิ๊กแมพรีวิว